สวัสดีครับ อยู่กับผมชัยชัดเจนครับ อี พี ที่สองนะครับ ในเรื่องของการทำ Wood burning นะครับ อี พี แรกเราเรียนรู้เรื่องของการใช้ปากกาวาดรูปนะครับ ว่ามีปากกาชนิดไหนประเภทอะไรบ้างนะครับ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของ ไม้ที่เราจะใช้วาดรูปนะครับ ไม้มีด้วยกันหลายประเภทนะครับ ทั้งไม้เนื้ออ่อนและไม้เนื้อแข็ง วันนี้เราจะมาดูกันว่า ไม้ประเภทไหนที่เหมาะสำหรับการทำ Wood burning การวาดรูปด้วยความร้อน ตามผมมาเลยนะครับอ้อก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชัยชัดเจนด้วย ขอบคุณครับ ไม้ชนิดแรกที่จะแนะนำนะครับ ก็คงจะเป็น ไม้มะขามนะครับ ไม้ชนิดนี้จะแข็งแรงมาก ทนแดด ทนฝน อยู่กลางแดดได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเอามา แปะบน ตัวอักษร แปะลงบนไม้แผ่นนี้นะครับ ชนิดที่สองนะครับ ก็คือเป็นไม้ เราเรียกว่าไม้อัด นะครับ ไม้อัด ผืนหน้าจะเรียบ นะครับ ผืนหน้าจะเรียบ ตัวนี้ก็เป็นไม้ ไม่ทนแดด ไม่ทนฝน ไม่สมควรอยู่ ด้านนอกนะครับ เหมาะสำหรับการอยู่ภายในอาคาร ชนิดที่สาม นะครับ ไม้นี้ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในการเรียนการสอน นะครับ ในการเรียนการสอน เป็นไม้ที่ สมัยเรียน ก็จะเอา มาเลื่อยนะครับ เป็นตัวอักษรต่างๆ เราเรียกว่าไม้สำหรับเลื่อยฉลุนะครับ เป็นไม้อัด เป็นไม้อัดเหมือนกัน อันนี้จะบางมากนะครับ ชนิดที่สี่ อันนี้ เป็นไม้ที่ใช้รอง พวกภาชนะร้อนนะครับ หลังจะเรียบมาก เรียบมากครับ เป็น น่าจะเป็นการมา เอ่อเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วเอามาต่อนะครับ เอามาต่อเป็นไม้แผ่นเดียว แต่ถามว่าทนความร้อนได้ดีไหมก็ก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่า ด้านหน้าเขาจะ บุไปด้วยชานอ้อยนะครับ อันนี้เป็นไม้ตัวโปรดที่ผมมักจะแนะนำในการวาดรูปก็คือ ไม้ ลังหรือไม้ฉำฉา หรือไม้พาเลทนะ พวกนี้ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ก็เช่นเดียวกันไม่เหมาะสำหรับการตากแดด ตากฝน ทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าไม้แต่ละประเภท สามารถนำมาวาดรูปได้ใช่หรือไม่ ไม้ชนิดแรกที่จะลองทดสอบ เป็นไม้มะขามนะครับ เป็นไม้มะขาม ผมจะลอง ใช้ปากกาความร้อน ทาบลงไปนะครับ สามารถวาดได้นะครับ แต่ ต้องช้า ต้องช้านะครับ หมายถึงการวาดต้องลากช้าๆ วาดได้ครับ ไม้ที่ ลอง กระทะกระทะร้อนนะครับ ไม้รองกระทะร้อน เช่นเดียวกันครับ ไม้ประเภทนี้ก็ ค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็ใช้ การวาดแบบช้าๆนะครับ ถ้าวาดเร็วแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย ที่ผมวาดเร็วให้ดู ดูการวาดช้ากับวาดเร็วนะครับ จะไม่เหมือนกัน น้ำหนักของสีที่ออกมานะครับ ถ้าวาดช้าแล้วจะได้ความเข้มมากนะ ถือว่าผ่านนะครับ ไม้ประเภทนี้นะครับ แล้วก็มีความเรียบค่อนข้างสูง เราไม่ต้องมา ขัด ด้วยกระดาษทรายเพิ่มนะครับ ใช้ได้ อันนี้ ไม้อัดนะครับ เป็นไม้อัด เป็นไม้เนื้อบางมากนะครับ ที่เขามาอัด แผ่นไม้ เดี๋ยวลองมาเทสดูนะครับ นี่วาดด้วยความเร็วนะครับ จะเห็นได้ว่าวาดด้วยความเร็วเนี่ยค่อนข้าง จะดำเลยล่ะนะครับเพราะว่าไม้อัดเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อน นะ เดี๋ยวเราผมจะลองเทสช้าๆดูนะครับ ยิ่งวาดด้วยความเร็วแบบช้าๆเนี่ย ความร้อนจะกินเข้าไปบนเนื้อไม้ได้ดี นะครับ ความดำจะดีมาก พื้นของไม้อัดก็จะเรียบ จะไม่เกิดการ สะดุดในการวาด ถือว่าโอเคนะครับไม้อัด อันนี้เรามาดูไม้สำหรับเลื่อยฉลุนะ ไม้ที่ใช้ในการเรียนสมัยประถม มาดูซิว่าเหมาะในการวาดไหมลักษณะเช่นเดียวกับไม้อัดเลย นะครับ โครงสร้างตัวนี้น่าจะเป็นไม้อัด เป็นเอาเศษไม้ขึ้นมาอัดเป็นรูปแผ่น แล้วก็ตัด เพราะว่า ดูจากการลากเส้นและดูจากการกินพื้นที่ของปากกาความร้อนเมื่อเรากดช้าๆเนี่ยจะเข้าลึกแล้วก็ดำ เช่นเดียวกับไม้อัดสักครู่นี้ ดังนั้นสองประเภทนี้ที่ซื้อตามร้านเครื่องเขียนนะครับ กับที่ซื้อตามร้าน ที่ขายไม้ นะครับ จะใกล้เคียงกัน แต่ราคาของ ร้านที่ขายเครื่องเขียนสำหรับแผ่นนี้นะครับสี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทแนะนำเลยนะครับ ถ้าไม่รู้จะซื้อไม้อัดที่ร้าน ขายไม้พาเลทได้ที่ไหนอย่างไรนะครับก็ไปที่ร้านเครื่องเขียน ซื้อไม้แบบนี้ก็ได้ครับมาลองวาดดู ใช้ได้ครับอันนี้ใช้ได้ สุดท้ายนะครับที่จะแนะนำก็คือไม้ พาเลทเลยนะครับที่ผมซื้อจากร้านไม้พาเลทและส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใช้ไม้พาเลท ในการวาด เพราะ เหตุผลก็เพราะว่าราคาถูกนะครับ ราคาถูกแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไม้พาเลทมาเชื่อมต่อกันได้ เป็นไม้แผ่นเดียว ลักษณะนี้นะครับถ้าต้องการพื้นที่ใหญ่ เราก็จะมาเชื่อมให้เป็นไม้แผ่นใหญ่ เรามาลองดูไม้พาเลท นะครับ เปรียบเทียบไม้พาเลทกับไม้ อัด เมื่อสักครู่นี้ ไม้อัด จะนิ่มกว่าแล้วก็ ความร้อนที่ลงจากปากกาไปลงไม้อัดเนี่ย จะได้ลึก กว่าไม้พาเลทนะครับไม้พาเลทพาเลทก็จะเป็น ไม้ที่เนื้อค่อนข้างที่จะ แข็ง นะครับแต่ไม่มาก เหมือนกับไม้มะขามอันแรกที่เราลองดู แต่ถ้า จะวาดรูปสวยๆ นะครับก็ลองใช้ ไม้อัด น่าจะ work กว่าเยอะ แต่ข้อเสียของมันคือ ราคาจะสูงแล้วก็ บางด้วย หาไม้อัดแบบหนาๆจะยากมาก ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ไม้พาเลท เพราะราคาจะต่ำแต่ข้อเสียของไม้พาเลทคือเห็นไหมครับ ลายไม้นะครับเป็นลายไม้ แทรกอยู่ในเนื้อไม้นะครับเวลาเราวาดรูปนะครับจะมีปัญหา นะครับสะดุด เห็นไหมครับ จะไม่เรียบ ถ้าช่วงไหนที่เป็นลายไม้แบบนี้ ภาพจะออกมาจะไม่เรียบนะครับงั้น เราจะต้องใช้ความ ร้อนมากๆนะครับ ในการวาด แล้วก็ช้ามากๆในการลากเส้น นะ ถ้าเราลากด้วยความเร็ว ไปเจอช่วงลายไม้ที่นูนขึ้นมา ก็จะไม่ติด เส้นก็จะไม่สวย ข้อดีของการใช้ไม้พาเลทก็คือหาได้ง่ายครับผม แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นไม้กึ่ง เนื้อแข็งกึ่งอ่อน ความคงทนค่อนข้างสูง กว่าไม้อัด แต่เทียบกับไม้มะขามไม่ได้ ไม้พาเลทเนี่ย เป็นไม้สนไม้ยาง หรือไม้ฉำฉา เป็นไม้ชิ้นเดียวดังนั้นในเนื้อไม้เนี่ยจะมี ลายเส้นของไม้อยู่ ก็จะมีปัญหาเรื่องของลายเส้น ของไม้ในการวาดนะครับเพราะว่าจะสะดุด ถ้าเราลากเร็วๆปุ๊บก็จะจะสะดุด จะไม่เรียบเหมือนไม้อัด นะครับ พาเลทก็จะมีปัญหาในเรื่องของตาไม้นะครับ ก็จะมีตาไม้ มี รอย ตะปู ที่เขาตอกนะครับ ประเภทนี้เยอะมาก เยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยก็คือต้องวาดรูปแล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ให้จุดสำคัญไปโดนกับพวกตาไม้ ภาพก็จะออกมาสวย เหตุผลอย่างหนึ่งที่ผมเลือกไม้พาเลทเพราะว่า เมื่อทำภาพเสร็จแล้วเนี่ยเราทำกรอบ เราพ่นแก๊ส เราจะได้เนื้อลายไม้ ค่อนข้างเด่นชัดและก็สวยงาม นะครับ หลังจากนี้เราจะมาลองวาดรูปดูนะครับ ก่อนวาดรูปนะครับผมแนะนำไม้ไปแล้ว ดังนั้น คุณได้ไม้มาหนึ่งแผ่น เมื่อได้นะไม้มาหนึ่งแผ่นแล้ว ขัดให้เรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยกระดาษทรายเบอร์ศูนย์ นะครับ ขัดนะครับขัดให้เรียบมากๆเลยนะครับ ถ้าเรียบเนียนแล้วเนี่ยการวาดรูปจะง่ายขึ้นจะสะดวกขึ้น ไม้หนึ่งแผ่นนะครับ อุปกรณ์สำหรับการก๊อปปี้ใช้กระดาษคาร์บอน วางไปก่อน บนไม้นะครับ นำรูปที่เรา พิมพ์ได้มาจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับหารูปในเว็บไซต์ต่างๆ มาวางทาบลงบนแผ่นไม้แล้วก็ มีกระดาษก๊อปปี้วางอยู่ครับ ล็อกนิดนึง ไม่ให้ขยับตัวด้วย เทปนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้ว เดี๋ยวภาพจะขยับเวลาที่เราก๊อปปี้ พอล็อก ได้แล้ว ใช้ดินสอในการ ที่จะร่างแบบนะครับ แบบที่เราได้ก็จะเป็นลักษณะ ตามนี้ นะครับแล้วเราก็มาฝึกวาด ตามแบบ โดยการวาด การฝึกวาดไม่จำเป็นที่ต้องดูต้นแบบก็ได้หรือว่าเราจะดูต้นแบบเพื่อ ให้เห็นชัดเจนขึ้นในเรื่องของเส้นหนักเส้นเบาก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะถนัด วันนี้เราจะฝึกใช้ปากกาที่เราเคยแนะนำไปแล้วในคลิปที่หนึ่งนะครับ มาดูซิว่าเมื่อใช้ปากกาในแต่ละประเภทนี้จะวาดรูปออกมาเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ ยังไม่อยากลงทุนนะครับก็ให้ใช้ปากกาคอแรง นะครับแบบนี้ไปก่อน ก็ใช้ได้เหมือนกัน หลังจากที่เราใช้ปากกา หัวแรงนะครับ ลากเส้นแล้ว ทีนี้เราจะมาลองใช้ปากกา ที่ใช้กับ Wood Burning โดยตรงนะครับโดยใช้เป็นหัว แบน อันนี้ร้อนละ ลองมาทำแรงเงาดูนะครับ หลังจากที่เราใช้ปากกา หัวแบนแบบนี้ ทำ แรงเงาไปที่ผมของลิงแล้วนะครับ ต่อไปผมจะใช้ปากกาอีกประเภทหนึ่งที่ ผมมักจะใช้เสมอๆในการวาดรูป ตอนนี้เราจะมาดูใกล้ๆนะครับ วิธีการ วางมือและวางหัวปากกา นะครับ หัวปากกาให้อยู่ในลักษณะ เหมือนเราจับช้อนตักข้าวนะครับ ค่อยๆกดหัวลงไปบนเส้น นะครับ ถ้าลากช้าๆมันก็จะดำนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ถ้าลากเร็ว เรา เราอยากให้ ตรงไหนนะครับ เป็นดำๆมากๆ เราก็พยายามกดช้าๆ ตรงไหนที่เราต้องการให้เส้นบางๆ เราก็ลากด้วยความเร็ว วิธีการ ทำเส้นนะครับ ของตัว ช้อนหัวแบบนี้นะครับ ต้องเอียง ใช้จุดปลายสุดของ ปากกาในการวาดนะครับ ต้องค่อยๆเอียงนะครับ ใจเย็นๆ การระบายสีดำนะครับทำให้เกิดสีเข้มๆ ก็มีวิธีนะครับ จับหัวลักษณะเดิมนะครับ วิธีการจับ แบบช้อนแล้วก็ค่อยปาดนะครับ ค่อยๆปาด วางหัวให้หน้า บนแผ่นไม้นะครับ แล้วค่อยๆลากนะครับ การลงหัว ปากกาบนไม้ต้องค่อยๆลงนะครับ อย่า อย่าลงหนัก ถ้าลงหนักปุ๊บ ไหม้ทันที จุดจะดำทันทีนะครับ ค่อยๆลง ถ้าเราจะ ทำไฮไลท์นะครับ ค่อยๆทำ เมื่อยกขึ้นแล้วเนี่ย เราจะลงใหม่ต้องค่อยๆลง ก็จะได้ลักษณะนี้ การเขียนตัวอักษร ตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันครับ ก็หาแบบมา <coughs> แล้วเราก็ลอกแบบลงในกระดานที่เราต้องการวาด เสร็จแล้วก็วาดนะครับ ผมใช้ปากกาด้ามเดิมนะครับ ใช้ปลายปากกานะ ค่อยๆลูบนะครับ ตามเส้น วิธีระบายตัว ลิงนะครับผม ให้มีความเป็นไฮไลท์ เรากดตรงบริเวณเส้นนะครับ กดไปนิดนึงแล้วค่อยๆลากด้วยความเร็ว ส่วนที่เรากดจะดำ ส่วนที่เราลากด้วยความเร็วช่วงปลายเนี่ย จะออกจางๆนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับตัวอย่างการวาดรูป ด้วยไฟ เบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องของการเลือกไม้นะครับ ไม้ชนิดไหนที่เหมาะสำหรับการวาดรูป ไม้ชนิดไหนที่ วาดค่อนข้างยากนิดนึง หมายถึงว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง แล้วก็การดูว่าเราจะต้องฝึกอย่างไรนะครับ ในการวาดรูปทั้งการลากเส้น เส้นตรง การลากเส้นโค้ง นะครับ อื่นๆ การใช้น้ำหนักในการลง แล้วก็หัว วาดนะครับ ที่เราจะจะเลือกใช้ควรเป็นหัวแบบไหนแต่ละงานนะครับ วันนี้ก็คงจะต้อง ลากันก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามงานของชัยชัดเจนด้วย คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ